ค่ะวันนี้นะคะ เคต้มซุป เนื้อสันใส่ต้นหอมค่ะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ อืม รสดี เกลือค่ะ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ก็มีเนื้อสันครึ่งกิโล หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่ แล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตร พอน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูใส่ลงไป นี่ค่ะ น้ำจะหวานมาก อืม อร่อยหวาน แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป จะใส่หัวหอมใหญ่ก็ได้นะ แต่พอดีวันนี้เคียไม่ใส่ แล้วก็ มีผักกวางตุ้งผักกาดขาวก็ใส่ได้ วันนี้ใส่ต้นหอมอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ ซุป ซุปสันนอก หมู ซุปเกลือนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูค่ะ เนี่ยเคี่ยวจนเปื่อย แล้วก็ เคี่ยวจนเปื่อย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ทำง่ายๆเลย ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น้ำซุปเป็นสีทองเลยค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ แล้วก็โรยพริกไทย โรยพริกไทยลงไปเยอะๆเลย ถ้ามีกระเทียมเจียวก็โรยได้เลยนะคะ กระเทียม <coughs> โทษที กระเทียมเจียวหมด <coughs> พริกไทยเข้าคอ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซุปเนื้อสัน ซุปสีทองนะคะ